สวัสดีค่ะ ชื่อจ๋าวันๆเซาะหาแต่แนวกินนะคะ วันนี้มาพบกับคลิป random สุ่มความรักความสัมพันธ์จากพี่ไพ่เล่าเรื่อง ดวงนี้เป็นพลังงานรวมอาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคน เพราะฉะนั้นก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟัง พลังงานรวมหมายถึงพลังงานของหลาย ๆ คนรวมกันไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่งเนาะ เพราะฉะนั้นก็อย่าเอาไปเป็นดวงของตัวเองแบบ 100%นะคะ ดูเพื่อเป็นแนวทางฟังเพื่อเป็น guideline กับชีวิตก็พอเนาะอันเดี๋ยวมาดูซิว่าวันนี้พี่ไพ่จะเล่าเรื่องอะไรให้เราฟังเนาะอ่ะแต่ก่อนอื่นนะอย่าลืมนะกดติดตามกดหัวใจแล้วก็ สามารถโยนของขวัญค่าครูนะคะ ด้วยการกดตรงคอมเมนต์นะ แล้วก็มันจะมีมุมขวาล่างที่เป็นแถบตัวพิมพ์หนังสือตัวพิมพ์ตัวหนังสือเนาะจะเป็นรูปกล่องของขวัญนะคะ สามารถโยนของขวัญค่าครูเข้ามา แล้วก็น้อมรับคำทำนายให้เกิดขึ้นจริงกับพลังงานของคุณนะเกิดขึ้นจริงกับดวงชะตาของคุณนะคะอ่ะเดี๋ยวมาดูซิว่าวันนี้พี่ไพ่จะเล่าเรื่องอะไรเนาะแล้วก็เป็นเรื่องของใครให้เราฟังนะ High Priestess ราชาถือเหรียญ สองดาบ Justice ห้าดาบ Death เก้าดาบ อัศวินถือถ้วยโอ้โหบอกได้เลยพลังงานนี้แรงนะลูกดวงนะเก้าเหรียญ อัศวินถือไม้เท้า10ไม้เท้า อ่ะ ราชาถือถ้วยนะอ่ะเดี๋ยวเอาแค่นี้ก่อน อ่ะพี่ไพ่กำลังเล่าสถานการณ์ ความรักความสัมพันธ์ ระหว่างคุณกับคนคนหนึ่งนะคะ ที่นิสัยของเขาเนี่ยเป็นคนที่ตรงๆนะ เป็นคนตรงตรงไปตรงมา แต่ว่าเป็นคนที่เหมือนแบบค่อนข้างเอาแต่ใจตัวเองนะลูกดวงนะ เอาแต่ใจตัวเองแล้วก็เป็นคนที่แบบ ไม่ค่อยสนจิตใจใคร ไม่ค่อยฟังเหตุผลของใคร เชื่อมั่นยึดมั่น ถือมั่นอยู่ในความรู้สึกความเชื่อมั่นในตัวเอง คือ คิดว่าตัวเองถูกทั้งหมด คิดว่าตัวเองดีที่สุดมันเป็นอารมณ์ประมาณนั้นเนาะ คือต้องบอกว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาที่มัน เกิดขึ้นอยู่ที่พี่ไพ่เล่าอันเนี้ย คือมันผ่านการจบไปแล้ว เพราะว่ามันขึ้นว่าเดท มันจบไปแล้ว และจบไปแบบไม่ค่อยจะดี เพราะว่ามีการทะเลาะกันก่อนที่จะจบนะ มันขึ้นคู่กันเลยนะคะ มีการทะเลาะกันก่อนที่จะจบลงไป ซึ่งต้องบอกว่าสถานะความสัมพันธ์คุณกับเขาเนี่ย ที่อาจจะเป็นอยู่ในตอนนี้หรือเกิดขึ้นไปแล้วในอดีตก็ได้ อาจจะมีการบล็อกกันด้วย บล็อกช่องทางการติดต่อหรือไม่ก็บล็อกทางใจนะคะ เพราะว่าที่ผ่านมาในความสัมพันธ์เนี่ย คุณเนี่ยรู้สึกว่าคุณไม่สบายใจกับความสัมพันธ์นี้เลย เพราะว่า มันมีแต่ความคลุมเครือไม่ชัดเจน มีแต่อะไรก็ไม่รู้ว่าที่แบบ ทำให้คุณรู้สึกไม่สบายใจหรือรู้สึกแบบมีลางสังหรณ์ว่าเขาอาจจะมีอะไรปกปิดคุณอยู่ไหมหรือมีอะไรซ่อนคุณอยู่ไหมมันทำให้คุณรู้สึกว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาอะมันมีแต่ความคลุมเครือไม่ชัดเจนแล้วก็ไม่มีพัฒนาความสัมพันธ์อะไรไปในทิศทางที่มันดีขึ้นเลยคือเขาอะเป็นคนที่แบบ ต้องเรียกว่าสนใจในเรื่องของการทำงานมากกว่าความรักสนใจแต่เรื่องของตัวเองเรื่องของการงานการเงินความมั่นคงคือต้องบอกว่าชีวิตของเขาเนี่ยสิ่งเหล่านี้เป็นอันดับแรกแต่เรื่องของคุณเป็นลำดับสุดท้ายหรือไม่ได้อยู่ในสารระบบของสมองของเขาเลยนะ คือคนคนนี้จะไม่ค่อยมีเวลามาสนใจคุณไม่ค่อยมีเวลาให้คุณไม่ค่อยสนใจคุณไม่ค่อยแยแสไม่ค่อยใส่ใจอะไรใดๆทั้งสิ้น เพราะว่าอย่างที่บอกคุณไม่ได้อยู่ในสารระบบของเขามันยิ่งเลยสร้างความไม่สบายใจให้กับคุณไปอีก คุณก็เลยมีความคิดว่าเขาไปมีคนอื่นไหมเขานอกใจคุณไหมเขาไม่ได้รักคุณแล้วใช่ไหม นั่นแหละมันเป็นความรู้สึกที่คุณมองว่า เขาปิดกั้นคุณเขามีอะไรปิดบังคุณ เขาจะต้องมีอะไรซ่อนคุณอยู่แน่ๆที่เขาแอบคุณไว้เนาะ มันก็เป็นความรู้สึกที่ไม่สบายใจมันเป็นเหมือนเซนส์เป็นเหมือนลางสังหรณ์มันเป็นความรู้สึกที่แบบโดนกระทำพอกระทำแล้วเราก็เลยคิดเยอะไงเนาะอ่ะทีนี้ พอคุณเนี่ยรู้สึกไม่ดีแล้ว คุณก็เลยตัดสินใจที่จะพูด กับเขาอย่างตรงๆแบบเปิดอกคุยไปเลยว่า มันเกิดอะไรขึ้นกับความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาคือทำไมเขาถึงไม่ค่อยมีเวลาให้คุณ ทำไมเขาถึงไม่สนใจคุณทำไมเขาถึงปิดกั้นคุณทำไม เขาถึงแบบ ไม่ได้ต้องมีคนอื่นใช่ไหมคุณก็ถามเขาตรงๆไปเลยว่าเหมือนเปิดอกคุยกันไปเลยว่าเธอมีคนอื่นใช่ไหมเธอถึงไม่สนใจฉันเธอถึงไม่มีเวลาให้ฉันอะไรอย่างเงี้ยทีนี้พอคุณเปิดอกคุยกับเขาตรงๆมันกลายเป็นว่าคนคนนี้ก็คือเหมือนเป็นคนที่ไม่ได้รับฟังเหตุผลของคนอื่นไงคิดว่าตัวเองถูกเสมอฉันต้องถูกฉันเชื่อมั่นว่าฉันถูกฉันเชื่อมั่นว่าฉันไม่ได้ทำอะไรผิดฉันต้องถูก แต่ไม่ได้นึกถึงจิตใจของเราที่มันเกิดขึ้นหรือถูกกระทำเนาะมันกลายเป็นว่าการที่คุณไปเปิดอกคุยกับเขาตรงๆเนี่ยนะมันกลายเป็นเหมือนเราไปชวนเขาทะเลาะไปหาเรื่องเขาทะเลาะทั้งที่เราอะ อยากจะเคลียร์ให้มันจบว่าจะเอายังไงจะดีกันไหมหรือว่าจะยังไงต่อจะยุติหรือว่าจะไปกันต่อเหมือนจะเคลียร์ให้มันจบกันไปชัดๆเอาให้มันชัดๆชัดเจน แต่กลายเป็นว่าหาว่าเราไปชวนเขาทะเลาะไปจับผิดเขากลายเป็นว่าทะเลาะกันนะทะเลาะกันเพราะว่าเราก็มีอารมณ์ที่แบบรู้สึกว่าเราไม่สบายใจอยู่แล้วอะแล้วไปเจอเขากระทำใส่แบบไม่ละเลยอยู่แล้วมันก็เป็นอารมณ์ที่แบบ ไม่โอเคอยู่แล้วเนาะและมาเจอแบบพอมาเรามาเคลียร์เขามาใส่อารมณ์เราอีกมันกลายเป็นว่าฉันก็ไม่ไหวแล้วไงฉันก็ยอมไม่ได้แล้วไงแกใส่อารมณ์มาฉันก็ใส่อารมณ์ไปมันกลายเป็นว่าทะเลาะกันนะทะเลาะกันแรงเลย แรงมากเลยแหละมีการฟาดอารมณ์ใส่กันไม่หยุดยั้งคือแบบไม่มีใครถอยอะ คือพร้อมที่จะสู้พร้อมที่จะฟาดฟันกันเอาเป็นเอาตายพูดง่ายๆนะเป็นเอาตุยเลย อ่ะแล้วสุดท้ายมันก็ตุยจ้ะ สุดท้ายมันก็ตุยจ้ะมันก็จบไปจ้ะความสัมพันธ์ก็จบลงไปนะ อ่ะทีนี้ พอความสัมพันธ์จบลงไป มันกลายเป็นว่า เครียดค่ะ คุณก็เครียดเขาก็เครียด คือต้องบอกว่าต่างคนก็ต่างเครียดเพราะว่ามันคุยกันไม่รู้เรื่องไงตอนจบอะคือมันใส่อารมณ์กันไปแล้วไม่ทันได้ฟังเสียงหรือไม่ทันได้อธิบายอะไรใดๆเพราะว่าใส่อารมณ์กันไปแล้วไม่ทันได้เคลียร์แทนที่จะได้เคลียร์กลับไม่ได้เคลียร์นะ ทีนี้ เขาก็เลยแบบ เครียดกินไม่ได้นอนไม่หลับเพราะว่า มันไม่รู้จะทำยังไงสถานการณ์มันมืดแปดด้านเนาะ อ่ะทีนี้เขาก็เครียดกินไม่ได้นอนไม่หลับเพราะว่าพอมันไม่มีคุณอยู่ในชีวิตจริงๆเนี่ยมันกลายเป็นว่าเขารู้สึกได้เลยว่าเหมือนเขารู้สึกขาดหรือรู้สึก มันไม่เติมเต็มอ่ะ มันรู้สึกอะไรสักอย่างมันเหมือนขาดหายไปเพราะว่าสิ่งที่คุณทำให้กับเขาตอนที่อยู่ในความสัมพันธ์อ่ะคือมันมีแต่สิ่งดีๆอ่ะที่คุณใส่ใจดูแล take care ห่วงใยอะไรทุกสิ่งทุกอย่างคุณทำดีไว้มากๆเลยเพราะเนี่ยคุณเอาใจใส่เขามากนะตอนที่อยู่ในความสัมพันธ์นะคุณยอมเขาทุกสิ่งทุกอย่างเลย อ่อนโยนแบบโหยประดุจแม่ดูแลลูกก็ไม่ป่านนะแต่ว่า ในตอนนั้นนะเขากลับไม่เห็นคุณค่าไม่เห็นความสำคัญมัวแต่ไปโฟกัสอะไรก็ไม่รู้สิ่งอื่นๆทีนี้ มันกลายเป็นว่าพอไม่มีคุณนะมันจบกับคุณไปจริงๆเขาก็คิดว่าคุณจะต้องง้อเขานะ ในความคิดของเขาอะคือที่ผ่านมาเนี่ยในความสัมพันธ์อะคือคุณน่ะต่อให้มีประเด็นหรือทะเลาะกันกี่ครั้งอะคุณก็เป็นฝ่ายง้อเขาเป็นฝ่ายตามเขาตลอดเลยแต่ครั้งนี้มันกลับกลายเป็นไม่ใช่ค่ะ พอจบไปปั๊บคุณไม่ง้อค่ะเขาคิดว่าคุณจะง้อกลับคุณไม่ง้อค่ะ คุณก็ยังคงใช้ชีวิตหลั่นล้าสบายใจของคุณแบบใช้ฉันก็แบบ สุขของฉันไปเลยอ่ะสุขแบบมีความสุขแบบไม่ได้โพสต์พร่ำเพ้อพรรณนาถึงแบบ ฉันเสียใจที่อกหักหรืออะไรไม่จ้ะเธอมีความสุขกินหรูอยู่แพงอยู่สบายแบบใช้ชีวิตหลั่นล้าแต่งตัวสวยแต่งตัวหล่อแบบใช้ชีวิตแบบ สบายใจอ่ะเหมือนไม่ต้องมา อะไรกับคนที่มันไม่ได้เรื่องนะ มันกลายเป็นว่าทำให้เขาเครียดค่ะ กินไม่ได้นอนไม่หลับเพราะว่าผิดคาดเขาคิดว่าคุณจะต้องมาง้อเหมือนทุกครั้งแต่กลายเป็นว่าคุณใช้ชีวิตอยู่อย่างสบายมันเลยทำให้เขารู้สึกว่าเฮ้ย หรือว่าเขาตัดใจจากเราไปแล้ววะเขาคิดแบบนี้นะ คิดว่าเราตัดใจจากเขาไปแล้วหรือเปล่าหรือว่าเราไปมีคนอื่นแล้วหรือเปล่าหรือว่ามีใครมาจีบแล้วหรือเปล่าหรือว่ามีใครมาแทนที่เขาแล้วหรือเปล่า ยิ่งคิดก็ยิ่งกุ้มยิ่งคิดก็ยิ่งเครียดเพราะว่ากลัวเสียเราไปเหมือนกันคือตอนมีไม่รักษาไงแต่พอแบบจะเสียไปแล้วกลับรู้สึกว่าเฮ้ย ฉันจะแบ่งเธอไปให้คนอื่นไม่ได้นะฉันจะเสียเธอให้คนอื่นไม่ได้นะมันกลายเป็นว่าเขาคิด ว่าเขาจะต้องง้อคุณกลับไปให้ได้เขาจะต้องทำอะไรสักสิ่งสักอย่างหนึ่งเพื่อที่จะให้ง้อคุณกลับไปในความสัมพันธ์ซึ่งบอกได้เลยว่า สถานการณ์ตอนนี้ของเขาอะคือทั้ง9ดาบแล้วก็10ดาบไอ้10ไม้เท้าคือเป็นสถานการณ์ที่หนักหน่วงมากนะ เครียดกินไม่ได้นอนไม่หลับกลุ้มใจแทบจะบ้า แล้วก็หนักหน่วงหัวใจไม่รู้ว่าสถานการณ์เนี่ยมันจะกลับมาดีขึ้นไหมเพราะว่า คุณนิ่งมากและคุณก็ใช้ชีวิตแบบสง่างามมาก มันทำให้เขารู้สึกว่าไอ้การที่เขามาง้อเนี่ย มันจะได้ผลมากน้อยแค่ไหนเนาะแล้วเขาก็รู้สึกหนักใจแล้วก็รู้สึกแบบสะเทือนใจกลุ้มใจมากเลยว่าเขาจะยังมีโอกาสได้คุณกลับไปในความสัมพันธ์อีกหรือไม่อ่ะเดี๋ยวเราไปต่อกันที่ EP 2 เลยเนาะ